สวัสดีครับผมนายภัทรภูมิ จิตรชัยนานุกูลนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1ครับวันนี้นะครับผมมีแอปตัวหนึ่งนะครับที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับในหมู่ของคนที่พยายามจะหาไอเดียนะครับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Pinterest ครับผม Pinterest เนี่ยหลายๆคนอาจจะแบบเพิ่งเคยเห็นแบบว่าเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะก็
เว้นไว้ก่อนก็ได้นะ
วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูเลยครับผม
ให้ผมหน้าผม
ไปกันเลย วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับแอปพลิเคชันแอปหนึ่งที่มีชื่อว่า Pinterest นะครับผม Pinterest คืออะไรนะครับ ผมจะมาอธิบายให้ทุกท่านฟังเดี๋ยวนี้นะครับผม Pinterest เป็นบริการแบ่งปันรูปภาพและบริการโซเชียลมีเดียที่ออกแบบมาเพื่อเปิดใช้งาน การบันทึกข้อมูลและค้นหาข้อมูลโดยเฉพาะไอเดียนะครับ บนเว็บโดยใช้รูปภาพที่มีขนาดเล็กกว่า GIF และวิดีโอนะครับผม ในรูปแบบของพิมพ์บอร์ดนะครับผม มีผู้ใช้รายเดือนเนี่ยประมาณ 300 ล้านกว่าคนในเดือนสิงหาคมคริสตศักราช 2019 นะครับผม บริการนี้ดำเนินการโดย Pinterest Inc. ซึ่งอยู่ในซานฟรานซิสโกนะครับผม ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยแอปพลิเคชันเนี้ยก็จะใช้เกี่ยวกับ ในการหาไอเดียในการแบบว่าทำสิ่งอื่นๆต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวาดรูป การตกแต่งบ้าน ทั้งตกแต่งภายในตกแต่งภายนอก หรือไม่ว่า จะงานวาดรูป ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่วาดรูปไม่เป็นเลยก็ตามนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสาธิต วิธีการดาวน์โหลดมันนะครับผม และจะสาธิตวิธีการใช้งานคร่าวๆว่ามันทำงานว่ามันใช้งานยังไงนะครับผม ขั้นตอนแรกเนี่ยครับเราเข้าไปที่ App Store นะครับผม หรือว่าท่านที่ใช้ Android นะครับ ก็กดไปที่ Android เลย นี่นะครับ แล้วก็search หาคำว่า Pinterest นะครับผม มันก็จะหน้าตาแอปประมาณนี้แหละครับผม แล้วก็ทำการกดดาวน์โหลดไปเลยครับ หลังจากกระบวนการนี้เนี่ยก็จะใช้เวลาในการดาวน์โหลด สักพักหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นปุ่มเปิดหรือว่า Open นะครับผม แล้วก็กดเข้าไปเลย โอเคนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้ครับผม แล้วเราจะทำไงต่อล่ะ เราก็กดไปที่ Sign up เลยครับผม เพื่อสมัครนะครับผม ก็จะถามว่า What is your email address นะครับผม แล้วก็ ใส่ไปเลยครับผม ตามอีเมลของ โอเคครับ กด next เลยครับผม ทีนี้ก็จะขึ้นมาให้ที่ว่า login นะครับผม แล้วแต่คนสะดวกเลยครับว่าเราจะใช้อะไร login ดีนะครับผม ในที่นี้นะครับผมก็ ขอใช้ Facebook ในการ login นะครับผม กดดำเนินการต่อเลยครับ โอเคครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับผม แล้ว อย่างถ้าเกิดว่าเวลาเราจะ หาไอเดียนะครับผม หรือว่า หาอะไรเนี่ย เราก็กดไปที่รูปแว่นขยายเลยครับผม ในช่องค้นหา อย่างเช่นผมอยากจะหา การตกแต่งภายในนะครับผม ผมก็จะ search ไปว่าการตกแต่งภายในนะครับผม นี่นะครับ มันก็จะเด้ง ขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม ก็จะมีหลายอย่างมากๆเลยครับผม ทั้งแบบว่าการจัดแบบห้องหรือว่าอะไรต่างๆก็ขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับผม อย่างถ้าเกิดว่าเราสนใจอันไหนเนี่ย แล้วถ้าอย่างเช่นผมสนใจอันนี้ใช่ไหมครับ ผมก็ จะ ขออนุญาตเบาเสียง นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าผมสนใจ นี้นะครับผม ผมก็จะทำการกดถูกใจให้เขาก่อนนะครับ ว่าเราถูกใจอันนี้ แล้วก็ เราก็กด save ครับ แล้วก็ทำการเลือกว่าเราอยากจะให้มันไปที่ไหนนะครับผม ผมก็จะ create ใหม่เลยนะครับ ผมก็จะ เขียนว่าตกแต่งภายในนะครับ โอเค แต่งนะครับผม ทีนี้ที่เราเซฟไว้เนี่ย มันจะไปอยู่ในไหนนะครับ ให้เรากดมาที่รูปคนนะครับผม แล้วก็มาดูนี่ครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีการตกแต่งภายในนะครับผม ทีนี้มันก็จะไม่หายไปไหนแล้วครับ แถมอีกว่า ก็จะมีอันที่มันคล้ายๆกันเนี่ยเด้งขึ้นมา ตรง Find More Idea นะครับผม แล้วก็กด See More นี่นะครับ ก็จะเด้งขึ้นมา เยอะแยะมากมายเลย ครับผม ทีนี้เนี่ย ผมก็จะมา โอเคครับ เราก็ สามารถเซฟรูปได้ด้วยนะครับผม แล้วเราจะเซฟรูปได้ยังไงล่ะ สมมติว่าผม ชอบ Iron Man ผมอยากโหลดเก็บเอาไว้ในเครื่องมากเลย ผมจะกดที่ว่าจุด3จุดนะครับผม แล้วก็กดดาวน์โหลด Image ครับผม โอเคครับ ก็กดตามไปนะครับ กดปิดไปนะครับผม จะเห็นว่า Image ถูกดาวน์โหลดแล้ว เราก็ ไปดูว่ามันดาวน์โหลดมาจริงหรือเปล่า กดไปที่ Photo นะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นรูป Iron Man ที่ผมเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้แล้วนะครับผม โอเคครับ กลับมาที่เดิมนะครับ โอเค วันนี้ผมก็ จบไปแล้วนะครับ ก็จะมาสรุป โดยสังเขปนะครับผมว่า Pinterest เนี่ยเป็นช่องทางสำคัญ สำหรับคนที่อยากทำแบรนด์ของตัวเอง และทำธุรกิจออนไลน์ คือมันช่วยให้เราสะสมไอเดียและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมาได้นะครับผม ทำให้งานเราเนี่ยออกมาดูดีนะครับผม มีสไตล์ โดยเฉพาะงานที่เป็นพวกกราฟิกแบนเนอร์เว็บไซต์ หรือไม่ว่าอย่างไรก็ต้อง ทำและพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เข้าถึงลูกค้านะครับผมช่วยเพิ่มยอดขายได้ด้วย เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวิดีโอเมื่อสักครู่นะครับ หวังว่าวิดีโอที่ผมทำเมื่อสักครู่นี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยเลยนะครับ สำหรับณตอนนี้นะครับ ผมหวังว่าทุกคนจะรู้จัก Pinterest แล้วว่า Pinterest ทำอะไรได้บ้าง สามารถทำอะไรได้นอกเหนือจากการที่ว่าเราหาไอเดีย ทำอะไรได้อีกเยอะแยะเลยครับสำหรับวันนี้นะครับ เพื่อนๆคงได้ประโยชน์ได้มากก็น้อย ถ้าอย่างนั้น ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ